กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด เครือข่ายผู้ได้รับอนุญาตให้ทดลองประกอบกิจการกระจายเสียง ภายใต้การกำกับของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช ขอนำท่านเข้าสู่รายการ พช.พบประชาชน ดำเนินรายการโดยนางสาวสาวิตรีอุดมพันธ์ นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการ กรมการพัฒนาชุมชน เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ พช.พบประชาชน ทางสถานีวิทยุปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกา ถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับดิฉันสาวิตรีอุดมพันธ์ พร้อมกับความเคลื่อนไหวและความก้าวหน้าโครงการต่างๆ ภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชน พร้อมสาระดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน ท่านสามารถติดตามข่าวสารผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ของกรมการพัฒนาชุมชน ได้ทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจ ของหน่วยงาน หรือทางเว็บไซต์กรมการพัฒนาชุมชน ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ดี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เราอยากให้คุณผู้ฟังเข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมในการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับชุมชน วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน นายสุรศักดิ์อักษรกุล มาพูดถึงเรื่องการดำเนินงาน สืบสานอนุรักษ์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดิน สวัสดีค่ะท่าน อยากให้ท่านรองอธิบดีพูดถึงความเป็นมาและผลการดำเนินงานของโครงการสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดินครั้งนี้หน่อยค่ะ
ครับความเป็นมาของโครงการสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดินนะครับ ก็นับเป็นเวลามากกว่า หกสิบ ปีที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาของคนไทย โดยเมื่อครั้งที่ได้ตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในคราวเสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมราษฎรในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เป็นครั้งแรกเมื่อวันที่สองธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบแปด ได้ทอดพระเนตรเห็นราษฎรนุ่งซิ่นไหมมัดหมี่กันเป็นส่วนใหญ่ จึงได้มีพระราชดำริว่าควรจะมีการนำภูมิปัญญาที่ราษฎรได้ทอผ้าใช้กันอยู่มาพัฒนาให้เป็นอาชีพให้เกิดรายได้แก่ราษฎร ซึ่งในเวลาต่อมาก็ได้มีการก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เพื่อทำการฝึกอาชีพเสริมให้กับราษฎร อีกทั้งมีพระประสงค์เพื่อการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาของคนไทยให้คงอยู่สืบไป ซึ่งรัฐบาลในโอกาสต่อมาก็ได้นำแนวพระดำริมาขยายผลโดยการจัดทำเป็นโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ หรือเรียกว่าวันตำบล One Product ชื่อย่อหรือว่าชื่อ โอท็อป นะครับที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับมีผู้ผลิตผู้ประกอบการ โอท็อป ที่มาลงทะเบียนทั้งสิ้น แปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบแปด ราย มีผลิตภัณฑ์ที่ลงทะเบียนทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบสาม ผลิตภัณฑ์ ซึ่งในจำนวนนี้นะครับมีเป็นประเภทผ้าและเครื่องแต่งกายจำนวน สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบแปด ผลิตภัณฑ์ คิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดหกหก ของผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะครับ ดังนั้นเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการอนุรักษ์ผ้าไทยให้คงอยู่คู่แผ่นดิน ตลอดจนเป็นการเพิ่มรายได้กับผู้ประกอบการโอท็อปในประเภทผ้า กรมการพัฒนาชุมชนร่วมกับสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ก็ได้เริ่มดำเนินโครงการสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดิน โดยดำเนินการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับกรมเบื้องต้น และก็ได้มีการกระจายไปทุกจังหวัด และก็มีสามหน่วยงานในส่วนกลางที่เข้าร่วมลงบันทึกข้อตกลงความร่วมมือนี้ก็คือกรุงเทพมหานคร การประปาส่วนภูมิภาค และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นอกจากนั้นนะครับอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนก็ได้มีแนวนโยบายสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาภูมิปัญญาผ้าไทย เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และผลักดันให้เป็นมาตรการที่ได้ให้ความสำคัญโดยเสนอเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อคราวประชุมในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เห็นชอบตามที่กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนเสนอเรื่องมาตรการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้และสวมจัดทำของงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของจังหวัดที่เสนอผ่านกรมการพัฒนาชุมชนก็ได้มีการบูรณาการโครงการกิจกรรมในระดับจังหวัดให้มีความสอดคล้องและรองรับกับมาตรการดังกล่าวจนกระทั่งได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนกิจกรรมส่งเสริมภูมิปัญญาประเภทผ้าถึง ยี่สิบเจ็ด จังหวัด และก็ได้รับงบประมาณในการสนับสนุนถึง สี่สิบ ล้านบาทเศษครับ สำหรับมติคณะรัฐมนตรีนะครับเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นนะครับ ได้มีมาตรการต่างๆก็คือ คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบให้มีการสวมใส่ผ้าไทยตามนโยบายของรัฐบาล โดยให้ประชาชนและข้าราชการแต่งกายด้วยผ้าไทยหรือผ้าท้องถิ่นตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่อย่างน้อยสัปดาห์ละสองวันนะครับในส่วนของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนได้มอบนโยบายให้ข้าราชการของกรมการพัฒนาชุมชนทุกคนสวมใส่ผ้าไทยทุกวันยกเว้นวันที่แต่งเครื่องแบบข้าราชการนะครับนอกจากนั้นนะครับก็ให้ทุกกระทรวงจัดทำมาตรการส่งเสริมสนับสนุนการสวมใส่ผ้าไทยเช่นการสร้างการรับรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับนโยบายเรื่องการรณรงค์การแต่งกายด้วยผ้าไทยและผ้าพื้นเมืองแก่ส่วนราชการในสังกัด การสร้างกิจกรรมการรับรู้ผ่านการประชุมการเสวนา การสร้างการรับรู้ผ่านสื่อทำแผ่นพับป้ายนิทรรศการสื่อสังคมออนไลน์ จัดทำแผนโครงการรณรงค์การใช้และสวมใส่ผ้าไทยผ้าพื้นเมืองเพื่อให้เกิดความยั่งยืน รวบรวมเนื้อหาสาระและข้อมูลที่เกี่ยวกับผ้าไทย ทั้งในจังหวัดต่างๆนะครับกำหนดรูปแบบการรณรงค์ประเมินผลของหน่วยราชการและภาคเอกชนในการรณรงค์การใช้และสวมใส่ผ้าไทย จัดทำแผนปฏิบัติการรณรงค์การแต่งกายด้วยผ้าไทยผ้าพื้นเมืองของจังหวัดจัดทำสื่อเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับการรณรงค์การใส่ผ้าไทย สร้างความรับรู้ กับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน จัดกิจกรรมเกี่ยวกับการแต่งกายผ้าไทยและผ้าพื้นเมืองในจังหวัดตามห่วงระยะเวลาที่เหมาะสม จัดให้มีการอนุรักษ์ต่อยอดภูมิปัญญาเกี่ยวกับการแปรรูปผ้าไทยผลิตเป็นสินค้าต่างๆเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการส่งเสริมเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ ประกาศยกย่องหน่วยงานองค์กรภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนต้นแบบของจังหวัดที่มีการรณรงค์การแต่งกายด้วยผ้าไทยและผ้าพื้นเมืองที่เกิดผลเป็นรูปธรรมนะครับและก็ให้กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนเป็นหน่วยงานเจ้าภาพหลักในการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทย ความสืบเนื่องต่อมาก็เข้าสู่เรื่องของการดำเนินงานเกี่ยวกับโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกตามพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญา กรมการพัฒนาชุมชนเป็นหน่วยงานที่มีแนวนโยบายสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาภูมิปัญญาผ้าไทยโดยร่วมกับสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ สืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการผ้าไทย ในการอนุรักษ์ผ้าไทยให้คงอยู่คู่แผ่นดิน นอกจากนั้นนะครับ กรมการพัฒนาชุมชนนะครับก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญา ที่ได้มีพระดำริพระราชทานแก่วงการผ้าไทยว่าผ้าไทยใส่ให้สนุกก็คือการให้มีความสุขในการเลือกใช้ศิลปะหัตถกรรมผ้าไทยเอามาใช้ที่ให้ดูแล้วเหมาะสมทุกเพศทุกวัยใส่ได้ในก็ในทุกโอกาสนอกจากนั้นนะครับก็ได้พระราชทานแบบลายผ้าชื่อลายผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีแก่ประสบนิกรชาวไทยโดยพระราชทานผ่านท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะครับหลังจากนั้นอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนก็ได้ พระมอบลายผ้าให้กับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อไป มอบให้กับ พี่น้องผู้ประกอบการที่ทำการทอผ้านะครับโดยสามารถนำไปใช้ได้กับทุกเทคนิคนะครับทุกวิธีการที่ทำเกี่ยวกับผ้านะครับ นอกจากนี้นะครับกรมการพัฒนาชุมชนก็ได้มาขับเคลื่อน กิจกรรมที่เกี่ยวกับ โครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกนะครับ ก็โดยการประชาสัมพันธ์ผ้ามัดหมี่ลายขอนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีการรณรงค์ให้คนไทยทั่วทั้งประเทศร่วมใจกันใส่ผ้าไทย โดยมีเป้าหมายช่วยเหลือผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปนะครับ การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ้าไทยใส่ให้สนุกกรมการพัฒนาชุมชนนะครับได้ แจ้งให้จังหวัดได้ดำเนินการซึ่งผลการดำเนินงานนะครับในปัจจุบันนี้นะครับ การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์แบบลายผ้า ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตน์นะครับได้ดำเนินการแล้วทุกจังหวัดนะครับโดยภาคเหนือนะครับสิบเจ็ดจังหวัดมีผู้เข้ารับมอบหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด รายภาคกลางยี่สิบห้าจังหวัดสองร้อยสี่สิบสามรายภาคตะวันออกเฉียงเหนือยี่สิบจังหวัดห้าร้อยสิบแปดรายภาคใต้สิบสี่จังหวัดหนึ่งร้อยสิบเก้ารายนะครับ นอกจากนี้นะครับ ในการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับสภาสตรีแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับตอนนี้ก็ดำเนินการได้ครบแล้วและก็มีกิจกรรมที่ต่อยอดในการพัฒนาผ้าพื้นถิ่นลวดลายการสร้างสีสันเช่นของ จังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดเลยอุดรธานีศรีสะเกษและก็ร้อยเอ็ด การขยายช่องทางการจำหน่ายเช่นจัดกิจกรรมโรดโชว์ผ้าไทยในการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ประเภทผ้าจากผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป การจัดกิจกรรมต่อยอดสร้างคุณค่าผ้าไทยกิจกรรมประกวดนักออกแบบรุ่นใหม่ Young Designer Contest นะครับมีผู้สมัครเข้าร่วมประกวด นักออกแบบรุ่นใหม่จำนวนเจ็ดสิบห้าจังหวัดสามร้อยเจ็ดสิบคนนะครับ การทำหนังสือสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดินเพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจ เกี่ยวกับนโยบายในการรณรงค์การแต่งกายด้วยผ้าไทยและผ้าพื้นเมือง การจัดทำหนังสือผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดผ้าสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดินนะครับ สำหรับหลังจากที่ดำเนินการมาแล้วนะครับยอดการจำหน่ายในกิจกรรมรณรงค์สวมใส่ผ้าไทยตามโครงการสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดินนะครับมีผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปประเภทผ้า ที่เข้าร่วมจำนวน สามหมื่นแปดพันสามร้อยสี่ รายนะครับ เป็นผู้ผลิตผู้ประกอบการจำหน่ายผ้า แปดพันสิบหก กลุ่ม ผู้ได้รับประโยชน์ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบสาม ราย ยอดการจำหน่าย แปดพันห้าร้อยสิบเอ็ดล้านหกแสนห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท จากข้อมูลนะครับจะเห็นได้ว่าในการจัดทำกิจกรรมในครั้งนี้ได้ส่งผลประโยชน์ให้เกิดกับพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับ สำหรับแนวทางการบูรณาการกิจกรรมในการจัดกิจกรรมรถโชว์ผ้าไทยได้จัดแสดงและจำหน่าย ผ้าจากผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปตามสถานที่ของหน่วยราชการต่างๆนะครับก็มีที่ไปดำเนินการนะครับที่สำนักงานปลัดสำนักงานนายกรัฐมนตรีกรุงเทพมหานคร กระทรวงพลังงานกระทรวงแรงงานจำนวนห้าครั้งกระทรวงการต่างประเทศดำเนินการและสองครั้งกระทรวงพาณิชย์และก็กระทรวงอุตสาหกรรมและก็กระทรวงมหาดไทยนะครับ กรมการพัฒนาชุมชนนะครับก็ในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่เราจะดำเนินกิจกรรมนะครับประกวดผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนะครับโดยเราจะ ให้ ผู้ทอผ้านะครับและก็ผู้ที่ทำผ้าในทุกเทคนิคนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้ามัดหมี่ ผ้าขิดผ้าจกผ้ายกดอกอะไรต่างๆนะครับทั้งหมดเนี่ยมาประกวดกัน โดยเราจะให้ ผู้ผลิตหรือว่าคนทอผ้านะครับได้สมัครนะครับที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับและก็จะเริ่มมีการประกวดในระดับภูมิภาคโดยภาคใต้จะเริ่มวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ พฤษภาคมนะครับ ภาคกลางนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ที่ภาคเหนือนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่จะเป็นวันที่ สี่ถึงห้า มิถุนายน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ มิถุนายนนะครับจะใช้พื้นที่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ในการจัดกิจกรรมเรื่องประกวด ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนะครับเพื่อเป็นการรณรงค์ให้ผู้ประกอบการนะครับได้มีการนำลายผ้าที่ได้รับพระราชทานนะครับไปพัฒนาและก็ส่งเข้าประกวดเพื่อจะได้มอบรางวัลนะครับและก็จะมีการคัดเลือกในระดับประเทศรอบสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งจากที่ได้ดำเนินการไปเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับ หลังจากที่มอบลายผ้าให้กับผู้ทอผ้าเป็นทอนะครับ ตอนนี้เกิดความคึกคักมากนะครับ และก็กรมการพัฒนาชุมชนได้สำรวจยอดการจำหน่ายนะครับ จากที่ผ่านมาเฉพาะผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีอย่างเดียวนะครับ มียอดจำหน่ายได้ถึงหกล้านกว่าบาทนะครับ และก็มีการจองกันล่วงหน้าเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าในช่วงนี้นะครับ กิจกรรมที่เป็นรายได้ที่กระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้องผู้ทอผ้าเนี่ยผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนะครับ ได้ช่วยได้เยอะมาก และก็มีหลายจังหวัดที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ได้ดำเนินการที่จะเอามาตัดเป็นชุดประจำจังหวัดให้กับข้าราชการ และก็พี่น้องประชาชนในจังหวัดได้มีการสวมใส่กันนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะครับ เราก็จะเห็นความคึกคักของการทอผ้าและก็การกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งของผ้าไทยนะครับ และก็อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนนะครับ ได้ สนองพระราชดำริของสมเด็จพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ในเรื่องการส่งเสริมอนุรักษ์ผ้าไทย ก็ช่วยกัน รณรงค์นะครับ ให้ทุกคนสวมใส่ผ้าไทยอย่างน้อยก็สัปดาห์ละสองวันนะครับ เป็นอย่างน้อยหรือว่าถ้าใส่ได้มากกว่านั้นก็จะเป็นการดีเพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องผู้ผลิตผู้ประกอบการที่ทำเรื่องผ้าทอและก็ผ้าไทยครับ ตามสโลแกนที่ว่าผ้าไทยใส่ให้สนุกครับ
จากภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่การเป็นสินค้าคุณภาพ
จากการกระจายสินค้าออกจากชุมชน ขยายผลสู่การเป็นสินค้าโอท็อป
เชื่อมการท่องเที่ยวชุมชนอย่างยั่งยืนก้าวต่อไปคือพัฒนาผู้ประกอบการสู่ความเป็นมืออาชีพเสริมสร้างมูลค่าเพิ่มผลิตภัณฑ์โอท็อป
ยกระดับช่องทางการตลาดสู่สากล ทันกระแสเศรษฐกิจโลกและความต้องการผู้บริโภค
กรมการพัฒนาชุมชนพร้อมยืนเคียงข้างส่งเสริมชุมชนให้มั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืน
ที่จบไปนั้นเป็นรายการพช.พบประชาชน ออกอากาศผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียง เครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สถานีทั่วประเทศ เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านสามารถติดตามรับฟังทางสถานีวิทยุแห่งนี้ได้ ทุกวันศุกร์ เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ
หากินเป็นสุข เราบุกเราทำไม่รำไร สร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า สร้างไว้ยิ่งกว่าเก่าเกิดความสมบูรณ์พูนสุขสันต์เราร่วมกันช่วยปกครองท้องถิ่นเราแรงแบ่งเบาเพราะเราสามัคคี